สวัสดีจ้า คักอีหลีมีแฮงกลับมาพบกันอีกแล้ว ใครอยากทำการเกษตรยกมือขึ้น โอ้โห เยอะแยะไปหมดเลย หากใครสนใจต้องมาดูเกษตรกรรุ่นใหม่ ที่ต่อยอดจากรุ่นพ่อรุ่นแม่ พัฒนาจนเป็นการเกษตรแบบครบวงจร ในรูปแบบ Farm to Table Farm to Table Farm to Table โอเค yes เป็นการเกษตรแบบไม่ต้องพึ่งพาพ่อค้าคนกลาง สามารถสร้างมูลค่าให้กับผลผลิตของตนเองได้ และต่อไปนี้ไปไปไป เชิญพับกบ เย้ยพบกับคุณยุ้ยณัฐสุดา จันบางยางเออน้ำหนักชั่งเมื่อเช้านี้ เย้ยไม่ใช่นักมวย รอนานยัง
ก็รอนานรอนานอยู่ <laughs>
แล้วก็แป๊บเดียวก็มาแป๊บเดียว
อ๋อ
อ๋ออันนี้น้องยุ้ยน้องยุ้ย
ค่ะ
น้องยุ้ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอัน อันนี้ปลาวันคืออะไรครับปลาวัน
ปลาวันก็คือปลาของเราก็คือนำปลานิลกับกุ้งของเราขึ้นมาขายเองปลาวันวันนี่มาจากชื่อแม่ค่ะแม่ชื่อวันดี
อ๋อ แม่ชื่อ
นึกอะไรไม่ออก
โอ้โหตั้งชื่อแบบนี้ละง่ายดี แม่ชื่อวันก็ใช้ชื่อแม่ที่เป็นมงคลกลายเป็นชื่อร้านปลาวัน Farm to Table แล้วที่แห่งนี้ทำอะไรบ้างครับน้องยุ้ย
คือที่เนี่ยค่ะเราก็จะมีผักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่นำมาใช้ในร้านนะคะก็จะเป็นผักที่ปลูกเองปลูกเองแบบปลอดสารพิษอะค่ะ
เล่าถึงที่มาที่ไปให้ฟังหน่อยจ้าทำไมถึงมาทำอาชีพเกษตรกร
พื้นเพที่บ้านทำเกษตรค่ะทำสวนเนี่ยสวนแบบนี้เลยค่ะที่แรกเลยก็คือปลูกพริกแล้วก็เปลี่ยนมาปลูกมะม่วงแล้วก็เปลี่ยนมาเลี้ยงกุ้งค่ะแต่ว่าประสบปัญหาคือกุ้งกับปลาเนี่ยราคามันไม่ค่อยแน่นอนก็เลยคิดที่จะทำยังไงก็ได้ให้เราสามารถเป็นคนกำหนดราคาได้จากสิ่งที่เราผลิตขึ้นมาก็เลยมาเป็นร้านนี้ค่ะ
ทำอะไรบ้าง อ๋อ ร้านปลาวัน Farm to Table นำวัตถุดิบเลี้ยงเองปลูกเองแล้วนำมาขึ้นโต๊ะปรุงแต่งเป็นอาหารปลอดภัยจากสารเคมีและสามารถเพิ่มรายได้ให้อีกด้วย เมื่อก่อนเนี่ยมันไม่ได้ง่ายเลยใช่ไหมทำเกษตร
ใช่คือถ้าถ้าเป็นสมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่เนี่ยยังค่อนข้างง่ายอยู่เพราะว่าธรรมชาติอะไรเนี่ยยังอุดมสมบูรณ์อยู่แต่มาช่วงหลังมานี่เรื่องสิ่งแวดล้อมมันไม่เหมือนกับแต่ก่อนแล้วทำให้การปลูกต้นไม้เลี้ยงสัตว์อะไรก็ดีค่อนข้างทำได้ยากกว่าสมัยก่อนแต่มันก็มีเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาช่วยทำให้การเลี้ยงสัตว์หรือการปลูกต้นไม้เนี่ยได้ผลผลิตค่อนข้างเยอะกว่าเดิมมาก
อืม อ่า อืม อืม
แต่สิ่งที่ยากเลยก็คือเรื่องการตลาดทำยังไงที่จะให้ขายแล้วให้ราคาผลผลิตเนี่ยมันคงที่
อ๋อที่บ้านที่บ้านทำมะม่วง
ใช่ช่วงแรกเป็นสวนมะม่วงก่อนค่ะทุกที่เลยเป็นสวนมะม่วงก่อนแล้วทีนี้ช่วงแรกเมื่อประมาณสักเอ่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วราคาค่อนข้างสูงค่ะมะม่วงแต่หลังจากปีหลังๆเนี้ยค่ะช่วงสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยมะม่วงมีการราคาเนี่ยปรับปรับตัวลงมากเลยบางทีโลละห้าบาทอะไรประมาณเนี้ยถ้าช่วงที่มะม่วงออกเยอะๆเราคิดว่ามันมันไม่มันไม่คงที่รายได้มันไม่คงที่เราก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเลี้ยงกุ้งค่ะ
ใช่ไหม อืม อืม อืม
ทีนี้พอเลี้ยงกุ้งเนี่ยช่วงแรกก็ได้แต่ว่าถ้าเลี้ยงไปเรื่อยๆเนี่ยพื้นที่เลี้ยงซ้ำกันเรื่อยๆเรื่อยๆก็เกิดโรค
อืม
ตอนนั้นโรคระบาดมาแรงมากเลยมี อี เอ็ม เอส โรคตัวแดงรวงขาวอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วบางทีตายยกบ่อเลยถามว่ามันก็สนุกเลี้ยงกุ้งแต่ว่ามันเสียใจตรงที่ช่วงตอนที่กุ้งตายทั้งบ่อแล้วเราต้องมานั่งเครียดขาดทุนอะไรประมาณนี้ค่ะเราก็เลยเปลี่ยนมาเลี้ยงปลานิลปลานิลเนี่ยเลี้ยงยังไงมันก็ไม่ตายเพราะมันเลี้ยงง่ายแล้วก็ได้ผลผลิตเยอะแต่ว่าราคาส่งขายเนี่ยอัตราส่วนของกำไรเนี่ยมันได้น้อยมากเพราะว่าเราเลี้ยงเนี่ยมันค่อนข้างจะใช้ต้นทุนสูงเนื่องจากเลี้ยงเลี้ยงน้ำน้ำดีแล้วไม่ได้ใส่อาหารแบบพวกทำสีด้วยยังใช้มูลสัตว์มาใส่เราใช้อาหารสำเร็จรูปใส่ตลอดแล้วทีนี้เราก็เลยคิดว่าถ้าหากไปขายแบบขายส่งเนี่ยกำไรน้อยมากหรือแทบจะไม่ได้กำไรเลยแล้วก็เลยคิดว่าต้องทำอะไรสักอย่างแล้วก็คือตอนแรกเรามาขายสดก่อนขายสดตัวนี้ว่าไม่เป็นที่นิยมเท่าไหร่เพราะว่าลูกค้าไม่ต้องการนำไปประกอบอาหารเองที่บ้าน
อืม
ลูกค้าไม่ทำกับข้าวเองแล้วเราก็เลยทำให้ลูกค้าเลยก็คือเริ่มขายปลาเผาอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ช่วงแรกก็นำปลาตัวเล็กอะที่บ้าน
อืม
<laughs> เริ่มจากปลาตัวเล็กมาขายก่อนเลยอะไรเงี้ยตอนนั้นขายอยู่ตัวละห้าสิบบาทแต่ก็ตัวเล็กมากเลยก็ได้รับความนิยมจากลูกค้ามากหลังจากนั้นก็เริ่มปรับเปลี่ยนมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนเป็นร้านจนถึงปัจจุบันเนี้ยค่ะ
อืม จากขายปลานิลแล้วได้กำไรน้อย หรือแทบจะไม่ได้กำไรเลย จึงเริ่มทดลองย่างขายจนได้รับความนิยม แล้วเริ่มลงมือทำเป็นร้านอาหารปลาวัน Farm to Table ที่นี่เลี้ยงปลามาขายเอง หลักๆจะเป็นปลานิลโดยนำมาแปรรูปให้สามารถกินได้ทันที เช่นปลาเผา ปลานึ่งมะนาว ใช้ปลานิลเป็นๆทุกตัวในการทำอาหาร เพื่อให้ได้ถึงความสดอร่อย แน่นอน เออแต่ก่อนที่จะเลี้ยงปลานิลนั้นไปศึกษาหาความรู้จากที่ไหนครับ
การเลี้ยงปลานิลเนี่ยตอนแรกเนี่ยเรามีญาติญาติก็ถามญาติญาติว่าเลี้ยงยังไงแต่เรามีความรู้เดิมคือการเลี้ยงกุ้งอยู่แล้วเราชอบเลี้ยงสัตว์แล้วก็หาความรู้จาก
อืม อืม
YouTube แล้วก็หาว่ามีฟาร์มไหนที่เลี้ยงเจ๋งๆมั่งเราก็ไปดูบางทีเราก็ไปแบบไปขอความรู้จากเขาอะไรเงี้ยซึ่งหลายที่ก็โอเคมากเลยคือเราไปที่ฟาร์มเขาเลยปัญหาอย่างเดียวก็คือราคาเนี่ยแหละค่ะ
อืม อ่า
ถ้าว่าเลี้ยงง่ายมากปลานิลคือเราเอาลูกพันธุ์มาที่ฟาร์มที่ได้มาตรฐานมันก็มีอัตราแลกเนื้อสูงคือ แล้วก็ให้อาหารปันไปเรื่อยๆมันก็ไม่มีปัญหาเลยแต่ว่าพักหลังมานี่อากาศร้อนจัดมันก็จะมีเป็นโรคมั่งถ้าช่วงแรกเนี่ยไม่เป็นโรคเพราะเราเราลงแบบลงบางมากไม่เป็นไรเลยแต่พอเราเอามาขายเนี่ย
อืม อืม
มันไม่พอแล้วก็ลงเยอะขึ้นเยอะขึ้นบ่อที่ลงเยอะ
อืม
ก็มีปัญหาเป็นโรคมั่งแต่เป็นโรคฤดูเดียวก็คือฤดูร้อน
อืม
อ้าวแล้วไอ้ไอ้บางนี่คืออะไรอ่ะ
บางคือสมมุติว่าบ่อหนึ่งเนี่ยมีเนื้อที่สิบไร่ขุดลึกสองเมตรถ้าบางเนี่ยเราปล่อยอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ตัวแต่ถ้าหนาเราปล่อย
อืม
สองหมื่น ตัวก็คือปริมาณสองเท่า
อ๋อ
จากนั้นการเลี้ยงปลาที่มีความหนาแน่นสูงจะมีอัตราการเกิดโรคได้สูงเช่นกัน
อืม อืม สมมุติว่า
อืม
อ่ะพี่มีที่เนื้อที่อยู่สองไร่
อ่า
อ่ะ
เออ
ค่ะ
อยากออกจากงานประจำแล้วเบื่อมากเลย
อ่าค่ะ
ฮะ
จะลงทุนยังไงฮะ
ฮะจะลาออกเหรอ
เปล่าเปล่าพูดไปเฉยๆพูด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 ไว้ยังไม่ออกยังไม่ออกยังทำอยู่อ่ะ
บ่ได้ เราจะยา ที่นี่ส่วนใหญ่จะขุดลึกที่สองเมตรค่ะแล้วก็ปล่อยน้ำเข้าก็อยู่ที่ประมาณเมตรแปดสิบก็คือประมาณเนี่ยท่วมหัวหนูเนี่ย
อืมบ่อละ
ค่าขุดมันแล้วแต่เทาะพื้นที่อะค่ะ
บ่อ
เออแล้วเราต้องดูดินป่ะ
กลม
ว่าดินเราเป็นยังไงดินเปรี้ยวดินเค็มดินหวาน
มีค่ะมีดูค่ะขุดบ่อเนี่ยมันอยู่หลักแสนอยู่แล้วถ้าสิบไร่แต่สองไร่นี่ก็อาจจะไม่ถึงแสนไม่ไม่ถึงหลักแสนอาจจะหลักหมื่นอะไรประมาณนี้แล้วก็ดินนะคะที่เนี่ยจังหวัดสมุทรสาครสมุทรสาครเนี่ยดินมีความเหนียวมันเป็นดินเหนียวอยู่แล้วแล้วน้ำเนี่ยมันไม่รั่วที่เนี่ยเมื่อก่อนเป็นน้ำกร่อยค่ะแต่ตอนนี้มีประตูระบายน้ำเป็นน้ำจืดตลอดทั้งปี
ๆอืม อืม อืม อ่ะทีนี้พอพอน้ำเข้าแล้วเนี่ยไอ้พวกพันธุ์ปลาล่ะ
พันธุ์ปลาเราก็จะไปเอามาจากฟาร์มที่เชื่อถือได้ก็คือเราจะใช้อยู่สองที่ก็คือมานิดฟาร์มมานิดฟาร์มอยู่เพชรบุรีค่ะแล้วก็ปอเจริญฟาร์มอยู่ฉะเชิงเทราอะค่ะ
อืม อ่ะ สองไร่นี้ดียังไงสองฟาร์มเนี้ยสอง
สองสองฟาร์มนี้คือปอเจริญเนี่ยเขาเลี้ยงปลาทับทิมแล้วก็มานิดฟาร์มเนี่ยเป็นปลานิลมันดีตรงที่ปลาเขามีอัตราแลกเนื้อสูงคือมาแล้วกินเก่งแล้วเป็นหมันแล้วหมันไม่หลุดคือเขาตัวเป็นโลแต่ว่ายังไม่มีลูกอะไรเงี้ยบางฟาร์มเนี่ยสามขีดแบบลูกเต็มบ่อแล้วแล้วมันทำให้ขาดทุน
อืม อ่า อืม
อ้าวลูกปลาเยอะแล้วทำไมมันขาดทุนได้ไงอ่ะ
ตัว
ใช่เป็นคำถามที่ดีมากลูกปลาเยอะมันต้องได้กำไรเยอะเพราะว่าเราไม่ต้องไปซื้อลูกปลาถูกต้องไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ เออเออถูก
เออ
แต่ว่าลูกปลาเยอะเนี่ยแหละมันยิ่งทำให้ขาดทุนเพราะว่าอย่างเช่นปลาที่เราเลี้ยงเนี่ยมีน้ำหนักสามขีดสามขีดเนี่ยสามารถเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปลาได้ละหมายถึงว่าตามหลักความเป็นจริงเนี่ยเขาสามารถเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปลาแต่ว่าถ้าจะเอาให้ดีเนี่ยมันยังใช้ไม่ได้สมมุติสามขีดเขามีลูกแล้วเขาไม่โตแล้วพอมีลูกเสร็จก็หนักแค่สามขีดนั่นแหละแล้วพอมีลูกพอพอสมมติเขาไข่เนี่ยเขาจะอมไข่ไว้ในปากไม่กินอาหารตัวผอมแล้วก็ไม่โตเพราะมีลูกแล้วเขาจะมีไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วลูกมัน
อืม อ๋อ
ลูกมันสามขีดมันก็มีลูกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนอย่างเช่นปลามันไม่มีคุณภาพเนี่ยมันเหมือนเป็นแบบมันยังไงอ่ะมันมีลูกตั้งแต่เด็กอ่ะแล้วตัว
อ๋อ
อืม
ตัวเด็กนะมันก็ไม่โตแล้วแล้วพอมีลูกอีกลูกก็มีลูกแต่เด็กอีกแต่ถ้าตามตามฟาร์มเนี่ยกว่าหมันเขาจะหลุดมันก็เป็นปีอ่ะประมาณตัวหนึ่งโลครึ่งอะไรอย่างเงี้ยบางทีโลครึ่งยังไม่มีลูกเลย
อ้าวทำไมมันตายอ่ะ
มันเป็นโรคนะช่วงนี้หน้าร้อนไงค่ะ
นี่ไงไอปลาไอปลาสามขีดไงไอปลาสามขีดเนี่ยไอปลาสามขีด
ที่ปล่อยนาน ไม่ แล้วก็ปลาเนี้ยเพิ่งย้ายมาจากบ่ออื่นด้วยคือเพราะถ้าย้ายมาเนี่ยประมาณเขาจะตายประมาณอาทิตย์หนึ่งแต่ปกติช่วงอื่นอ่ะจะไม่ตายช่วงหน้าฝนอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยตายแต่เนี้ยหน้าร้อนคือน้ำมันร้อนจัดอย่างสมมุติว่าวันนี้ร้อนทั้งวันเลยกลางคืนเนี่ยน้ำจะลดอุณหภูมิลงแต่ว่าน้ำยังไม่ทันลดอุณหภูมิลงเลยอาทิตย์ขึ้นใหม่อีกแล้วมันก็สะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ถ้าอย่างเงี้ยถ้าเจอปัญหาอย่างเงี้ยต้องทำไงอ่ะ
เออถ้าถ้ายังเป็นมือใหม่อ่ะถ้าเจอปัญหาปลาตายอย่างเงี้ยเราไม่รู้ว่ามันเป็นโรคอะไรเนี่ยให้เอาปลาที่มันกำลังจะตายเอาไปให้เจ้าหน้าที่จากกรมเอาไปให้เจ้าหน้าที่ที่กรมประมงประจำจังหวัดของจังหวัดนั้นน่ะตรวจดูว่าเป็นอะไร
อืม อืม ถ้าเราลงลงพันปลานี่ประมาณกี่ตัวได้
หมายถึงบ่อ
ใช่ใช่บอกใช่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 ทำสระหนึ่งไร่อ่ะทำสระใช่ใช่
หนึ่งบ่อใส่เท่าไหร่ใช่ไหมคะ หนึ่งไร่หนึ่งไร่เนี่ยมันเล็กมากคือแนะนำให้เป็นสองสองไร่ขึ้นไปดีกว่าเพราะว่าเราเสียเวลามาเลี้ยงแล้ว
อ๋อสองไร่ อืม
อะไรมาเลี้ยงแล้วถ้าจะเอาให้ได้กำไรนะคะแต่ถ้าจะเลี้ยงแบบกินเล่นแจกเพื่อนบ้านอะไรอย่างงี้กี่ไร่ก็ได้หนึ่งไร่ก็ได้สมมุติ
อ่ะ งั้นสองไร่เพื่อตัวเองอยู่ได้อ่ะ
สองไร่ ขุดลึกสองเมตรสองเมตรถ้าไม่หนาแน่นก็อยู่ที่ สองพัน ตัว สองพัน ตัวเนี่ยถ้าเลี้ยงรอดหมดเนี่ยปลา สองพัน ตัวอัตรารอดตีตีไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลือ หนึ่งพันหกร้อย ตัว หนึ่งพันหกร้อย ตัวเนี่ยถ้าตัวละโลเนี่ยตันหกแล้วนะคะเนื้อที่สองไร่ถ้ามีปลาอยู่ในในเนื้อที่สองไร่อะเป็นจำนวนหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งพันหกร้อยโลเนี่ยอาจจะต้องมีใบตีน้ำเพราะว่าออกซิเจนมันอาจจะไม่เพียงพอ
ทีนี้การให้อาหารล่ะ
อาหารเม็ดเลยค่ะเราก็ให้อาหารเม็ดธรรมดาคือถ้ามียี่ห้อไหนก็ซื้อยี่ห้อนั้นก็ได้ค่ะ
อาหารเม็ด เช้าเย็น ต้องดูอะไรเป็นพิเศษไหม
อาหารเนี่ยที่ต้องดูคือต้นทุนค่ะถ้าเรามีอาหารที่ราคาถูกกว่านี้แล้วโปรตีนมันสูงอะไรเงี้ยมันก็มันก็จะดีบางทีมีแหล่งอาหารแบบอาหารตกรางมามีเศษขนมปังมาถ้าเราได้ราคาถูกมากๆนะคะมันก็จะดีแต่ว่าถ้าเป็นพวกเศษขนมปังหรืออะไรเงี้ยโปรตีนไม่คงที่บางทีเลี้ยงไปเนี่ยราคาถูกจริงแต่ปลาโตช้ามากเพราะมันมีแต่แป้งมันมันไม่มีโปรตีนมันไม่มีไขมันอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้แล้วปลาปลานิลจริงๆเลยถามจริงๆเลยปกติแล้วเลี้ยงเนี่ยถึงกี่เดือนเนี่ยถึงจะโตเต็มที่จับขายได้อะนะหนุ่มเนาะ
อืม
แปดเดือนค่ะ
เดือน
ปกติทั่วๆไปเลยหลักทั่วๆไปเลยคือแปดเดือนค่ะ
โอ้นี่ถ้าตกงานออกมาแล้วมาเลี้ยงปลานี่แปดเดือนนี่จะกินแกลบเลยป่ะเนี่ย
ทีนี้นอกนอกจากอาหารอาหารสำเร็จแล้วเนี่ยเราเสริมอย่างอื่นไหม
ถ้าปลาที่นี่ให้อาหารสำเร็จรูปถ้าเสริมจะไม่ได้เสริมจะไม่ได้เสริมเลยแต่อาจจะมีแบบใส่ใส่แร่ธาตุลงบ่อมั่งอะไรมั่งอะไรมาเนี้ยมันเป็นแร่ธาตุรวมจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้สัตว์มันอยู่ในน้ำเนี่ยมันสามารถดูดแร่ธาตุจากในน้ำเข้าตัวมันได้ทั้งกุ้งทั้งปลา
อืม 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 ก็คือง่ายๆก็คือว่าความรู้เกี่ยวกับการการเลี้ยงปลานิลเนี่ยก็คือว่าถามที่กรมประมงได้
ใช่เขาจะให้ความรู้ที่ดีกว่าแล้วเขาจะรู้ว่าเทรนด์ตอนนี้เป็นยังไงถ้าสมมุติในฐานะที่เกษตรกรเนี่ยไม่ไม่รู้จักใครเลยเข้าไปถามที่กรมประมงดีกว่าเขาจะให้ความรู้ได้ดีกว่า
ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะ คลิปต่อไปจะพาไปดูการปลูกผักแบบปลอดภัยจากสารเคมี เมื่อได้ทั้งปลาและผักก็จะได้กินแล้ว โอ้ยหิว ก่อนจบอย่าลืมซับตะไคร้ด้วยนะจ๊ะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีจ้า